สวัสดีครับไลฟ์นิชัยจะมา coaching ในหัวข้อการทำลายล้างและการสร้างใหม่ในยุค Gen Y และ Gen Z นะครับ สรุปง่ายๆว่าเมื่อเข้าสู่ยุค Generation Y เนี่ยจะมีการทำลายล้างพอทำลายล้างจบแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ยุค Gen Z ซึ่งจะเกิดการสร้างใหม่นะฮะอ่าสองสองยุคนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ชัยจะเอาเล่าให้ฟังนะครับ ยุคของ Gen Y นะฮะคนจะเหมือนกับว่า เหมือนเด็กที่ชิลๆไม่ทำงานทำการอะไรเกิดมาพ่อแม่รวยวันๆก็คือแบบว่ากินใช้เอาดอกเอาผลไปวันๆเก็บดอกเก็บผลกินไปวันๆสนุกสนานเฮฮาแต่ละแต่แต่ไปวันๆอย่างเงี้ยสุดท้ายก็นำไปสู่การทำลายล้างเหมือนกับคนที่แบบว่าเกิดมาโหมีทุกอย่างพร้อมมูลแล้วดอกผลมันเบ่งบานหมดแล้วฉันจะต้องทำงานอะไรล่ะฉันก็เก็บเกี่ยวดอกผลกินสิอย่างเงี้ยพอกินไปกินมาแบบเสวยไปมาแบบโอ้โหอวดรูปโชว์กันฉันเข้าร้านอาหารดังๆฉันถ่ายรูปดังๆมาอวดมาโชว์เต็มเฟซไปหมดเลยอย่างเงี้ยอวดโชว์กันแต่ของดังๆของแพงๆเต็มไปหมดอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ล่มสลายจมไปหมดเลยก็กลายเป็นสู่การทำลายล้างนะแล้วสุดท้ายเด็กพวก Gen Y เนี่ยต้องต้องเข้าสู่กระบวนการพีชีพนึกออกไหมอย่างอย่างเช่นเด็กนักศึกษาพฤษภาธมินอะไรเงี้ยยุคแบบตุลาธมินพฤษภาธมินอะไรพวกเนี้ยเออก็จะมีอันเป็นไปในแบบนั้นนะพอจบยุค Y แล้วปุ๊บเนี่ยนะการทำลายล้างมันจบสิ้นแล้วโอ้โหการตีกันการทะเลาะขัดแย้งกันแบบว่าแบบแบบสภาพแบบนั้นมันจบไปแล้วปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ Generation Z แล้วก็โอ้โหเห็นสภาพอนาถของคน Generation Y แบบว่า มันมันมันผิดพลาดไปแล้ว Generation Z ก็เลยเรียนรู้ใหม่ว่าฉันจะไม่ทำตามเธอแล้วฉันจะไม่เป็นอย่าง Gen Gen Y ละ Gen Y หลงตัวเองคิดว่าตัวเองดีเลิศนักหนาคิดว่าตัวเองทำตัวแปลกๆแหกแนวเป็นเด็กแนวนะฉันไม่เหมือนพ่อแม่รุ่น Gen X นะฉันแบบเป็นคนแปลกประหลาดแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดอะไรเงี้ยมันก็ร่มจมอะไรเงี้ยพอเด็ก Gen Z ปุ๊บก็เลยบอกไม่เอาแล้วฉันกลับสู่รากเหง้ารากฐานฉันมาสร้างสร้างใหม่ดีกว่าสร้างจากรากฐานเลยสร้างให้มันถูกต้องอย่าแหกคอกอย่าแหกกรอบอย่าพิเรนอย่าบ้าบอคอแตกไปแบบว่านอกคอกนอกอะไรไปอย่างนั้นเลยไม่เอาแล้วลองผิดลองถูกมากเกินไปแล้วชีวิตมันวิบัติบรรลัย พังทลายหายนะอะไรเงี้ยเหมือน Gen Y อย่างเงี้ยก็ไม่เอาเนี่ย Gen Z ก็เลยบอกเออเราจะต้องเริ่มการสร้างใหม่แล้วล่ะนะแต่แต่ยุคของ Gen Z มันยังมาไม่ถึงใช่ไหมตอนนี้บทบาท Gen Y กำลังจะมีบทบาทละนะในอีกไม่กี่ปีไม่เกินสิบปีนี้นะ Gen Y จะต้องมีบทบาทเห็นชัดเจนเลยในในสังคมนะโดยเฉพาะการขับเคลื่อนสังคมเหมือนกับเพื่อนนักศึกษายุคพฤษภาธมินยุคตุลาพฤษภาธมินอะไรพวกนี้เออมันจะเกิดขึ้นมันแค่รอเวลาปะทุเท่านั้นเองนะเออตอนนี้แค่ว่าพยายามยั้งยั้งกันว่าเฮ้ยอย่าเลยอย่าอย่าไปตุมตามกันเลยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะพยายามจะช่วยกันเอาไว้ยั้งเอาไว้นะแต่พอถึงจุดหนึ่งมันจะยั้งไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นแรงขับดันของยุคสมัยนะยุคสมัยมันก็ขับดันให้คนต้องเป็นไปมีอันเป็นไปนะถ้าเกิดไม่ไม่ไม่เป็นไปอย่างนี้ไม่พีชีพเพื่อชาติแบบนี้นะก็จะกลายเป็นแว้นแว้นรถไปชนตอหม้อตายบ้าง ไปเหมือนกับข่าวที่ออกวันนี้เห็นนะมีสองสองคนไป รถแว้นรถแล้วก็ตายข้างถนนเหมือนเหมือนหมาข้างถนนขอโทษนะที่ต้องใช้คำนี้คำแรงนะอืมแต่ว่ามันชีวิตเรามีค่ามากกว่าที่จะจะไปตายอะไรแบบด้วยความสะใจแค่ไปแว้นรถให้มันตายอย่างเงี้ยมันตลกไหมเนี่ยมันไม่มีค่าไงอืมนี่คือเล่าให้ฟังว่า Gen Y มันจะเป็นยุคสมัยแข่งอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ Gen Z จะเกิดอะไรขึ้นนะการทำลายล้างเกิดใน Gen Y และการสร้างใหม่จะเกิดใน Gen Z ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ